ทุกคนชอบแฮมเบอร์เกอร์ไหมครับ เนื้อบดย่างหอมๆ ประกบด้วยขนมปังนุ่มๆ มีชีส ผักดอง อื้อหือคิดภาพแล้วแบบ หอมกรุ่นเต็มไปในปาก แต่ว่า แต่ผมไม่ชอบหรอกนะ Lastnight <coughs> โอเค คือสุดท้ายของอะไรก็ไม่รู้เนาะ โอเคแล้วอันนี้แมนนวลคืออะไรเนี่ย อ๋อ W A S D E เมาส์แค่นี้เหรอ โอ้ easy ไปเลย สิบสองมิถุนาสองพันแปด อ่ะฮะ นี่คือวันแรกที่ฉันได้ไปทำงานที่ร้านอาหารแห่งนี้ อ๋อพนักงานร้านอาหารเนาะ ไป ไปที่ทำงานของเราจ้ะ อันนี้คือเราเพิ่งลง คือยังไง เราเพิ่งลงรถบัสไปละ อ่าฮะ แล้วก็คือ เดี๋ยว นี่อะไร อ๋อ เหมือนก้อนเนื้อเลย Air News ห้ามิถุนาสองพันแปด เอ่อ ผู้คนในเมืองเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ กังวลกับการหายไปของพนักงานคนหนึ่งนะครับ วันนี้มีข่าวช็อกเมืองเกิดขึ้น เนื่องจากมี ผู้หนุ่มคนหนึ่งที่รู้จักกันดีในนามไมเคิลบราวน์ที่ทำอาหารทำอาหารอะไรวะทำงานที่ร้านอาหารได้หายตัวไป อ่า ก็โอเคเขาทำงานอยู่ที่ร้านร้านอะไรนะเดี๋ยวดูรูปดิ ซูม ซูมหน่อย แฮมเบอร์เกอร์ผีน้อย โอเค ก็คือ ก็คือ อ๋อ นี่ที่ทำงานเราเหรอ อ๋อ ก็คือเรามาทำงานที่เดียวกับไอ้คนที่หายไปเหรอ เราจะหายไปไหมเนี่ย เดี๋ยว นี่ที่จอดรถ โห เราวิ่งไม่ได้ด้วย เดี๋ยว เออ ใช่ วิ่งไม่ได้ โอ้ ตายแล้ว ป้ายเปิด คือเปิดหรือยังอะ ยังหรอก เลยไม่มาเลยจะเปิดยังไง ไฟก็ไม่ได้ ทำไมไม่ล็อกหน้าต่างเนี้ย เปิดได้ด้วย เข้าได้ปะ อืม วิ่งก็ไม่ได้ โดดก็ไม่ได้ โอ้ย อ่ะ ไปไป แสดงว่าต้องเข้าหลังร้านเนาะ นี่อะไร ห้องอะไร ห้องน้ำเหรอ อ๋อ loading zone เอ่อ จุดส่งของเหรอ งั้นนี่ต้องห้องเก็บของ อ่า ใช่ ห้องเก็บของ เหมือนไปอยู่ติดกับตัวร้านปะโอ้ นี่นี่อะไรอะ โซนอะไร อ๋อ ขยะ เหรอ อ๋อ เวลารถเก็บขยะก็เก็บทางนี้ อ๋อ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  เข้าใจได้ เข้าใจได้ จ้ะจ้ะ งั้นก็ทำงานกันดีกว่า เฮ้ย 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 ใครอะ ยังอยู่ปะเฮ้ย เสียงเดิน ใครอะ ไมเคิลเหรอ ไมเคิล ไมเคิล อู้ ไม่ตอบอ่ะ คือเขาไม่ได้หายตัวเขาแค่โดดงานเฉยๆเออ โดดงานทีโดดไปหลายวันเลย ทำงานดีกว่า โอ้ นี่ที่ทำงานเราเหรอ เออ สวยสวย เออ แต่วางของรกไปหน่อยนะ ไปดีกว่า เพื่อ <laughs> โอ้โหใครมันปิดประตูกัน ใครมันเพื่ออะไรเนี่ยฮะ นี่ทางเข้าพนักงานไม่ใช่เหรอ โอ้ โอ้ยอะไร โอ้ตกใจนี่กี่โมงละ โอ้กี่โมงอะเข็มไหนเข็มสั้นเข็มยาววะ อ๋อดูไม่ได้หรอกนาฬิกาพังดูมันเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก เอ่อทำความสะอาด แล้วก็ เอ่อจัดออเดอร์เหรอ ก็จะโอ้โห เอ้ย หนูน้อยวะ ทำไมคนทำกะก่อนเรามันไม่ทำความสะอาดวะ ทิ้งไว้เรี่ยราด ต้องมาเก็บเนี่ยเปิดได้ไหมเนี่ยอ๋อไม่ได้ นี่อะไรอะ เบเกอร์ เดินดูของกันนี่อะไร ใส่หน้ากากอนามัยด้วยว้าวโอ้โอเคพวกความสะอาดเนาะ เราต้องเก็บขนาดไหนอะทำไมทำไม quest มันยังไม่เสร็จสักทีอะพวกนี้ด้วยเหรอแล้วใครกินพิซซ่าแล้วไม่ทิ้งเนี่ยโอ้ อ่ะฮะ อะไรอีกอะอ่ะนี่ต้องเก็บเหรอ เฮ้ยเสียง อะไรเสียงอะไรวะ อะไรกิ๊ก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  เออ อืมต้องเก็บเก็บอะไรอีกอะมีอะไรให้เก็บอีกเหรอพี่นี่เหรอ อ่ะอ่ะ เออ เออ อ่าเสร็จแล้ว เอ่อเปิดป้ายเปิดร้านโอเคตรงข้างหน้านั่นเนาะ ที่เนี่ยที่ผีน้อยมันไป โป๊ะใส่หน้าเลยเนี่ยอ่า แล้วก็เสิร์ฟลูกค้า อ่าที่ลูกค้าสั่งปิดนี่ก่อน แล้วนี่คืออะไรอ๋อเบอร์เกอร์เหรอ ไม่ไงอะ อะไรอะ เนื้อชีสขนมปังแค่นั้นเหรอ อ่ะ นี่อะไรเอาขนมปัง ต้องยะเอ้ย ครับครับ เอาอะไรครับ เราเป็นร้านไดทูเหรอ เอาละครับ สั่งไหมครับ คุณลูกค้าครับสั่งไหมครับ อ๋อสั่งมาแล้วขอโทษครับ ขอโทษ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  เอ่อโดนัทเขียวโดนัทม่วงเอ่อโดนัทเขียวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับใส่ถาดนี้เหรอ เอ่อโดนัทม่วง โอ้ลูกค้ารีบลูกค้ารีบเอ่อแล้วก็เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์อ๋อไม่หมดละเอ่อชีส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  เออ แป๊บนึงเออ ขอโทษที่ให้รอครับติดจังวะแล้วไงต่อโอ้ ในถุงเอาไปเลยครับ เอาไป ขอบคุณที่มาอุดหนุนครับโอ้โหกูระวังนะทำช้าที่ไหนเลยทำรอไว้ดีกว่าเบอร์เกอร์เนี่ย ไฟเป็นอะไรวะนี่อะไร เดี๋ยวลิขสิทธิ์ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์ไม่เอา โอ้ยมันทะลุมันทะลุมันได้ไงวะ เออช่างมันเถอะ เบอร์เกอร์ เนื้อ แล้วเนื้อมีแค่นี้เหรอเนื้อไม่ต้องทำเพิ่มเหรอ เดี๋ยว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  วู้ชีสชีสหมุนผมไม่ได้ทำอะไรนะที่ผมปล่อยมืออยู่นะ วู้ชีสมันหมุนวะ เออ ฮึบ เออได้อีกละอีกอันละ ลูกค้าน้อยไว้วันนี้ ฮัลโหลครับ ไม่มีลูกค้าเลยวะ ต้องทำอะไรปะเนี่ย ก็ทำรอไปแล้วกันเนาะไว้นี่ ไหนชิ้นหนึ่งไว้นี่ เอะ ย่างพี่เออ หนีออกมาทำไม ชีสหมุนนี่ปะเนี่ย อ๋อไม่หมุนโอเคกี่ชีสมันสปิน เฮ้ยลูกค้าน้อยจังอะ เออเอานี่ไงนี่ไง นี่ครับอะไรครับ มาแล้วครับสั่งมาดิครับเบอร์เกอร์นมแล้วก็โดนัทชมพูอ่าเบอร์เกอร์เดี๋ยวโดนัทชมพูก่อน นมนมนี่เหรอทั้งกล่องเลยเหรอ โอ้ขายทั้งกล่องเลยเหรอ <laughs> แล้วก็โดนัทเอ้ยเบอร์เกอร์โดนัทอะไรวะ เอออ๋อนี่แป๊บนึงครับมาครับมาแล้วครับอะไรเขียนว่าอะไรอะ super burger meal อ๋อ เอาไปเลย ขอบคุณครับ โอเค เนื้อไหม้หมดละ อะไร อ๋อใช่เพราะว่าเนื้อหมดแล้วก็ต้องไปเอาเนื้อเพิ่ม แต่ได้ชิ้นนะ ได้ชิ้นอยู่นะแต่มันหมดแล้วอะเนาะ ไม่มีลูกค้านะก็ไปเอาของนะครับปิดก่อน ไปเอาของนะครับคุณลูกค้ามารอแป๊บนึงนะ ไอ้ผีนี่ตกไปอีกแล้วนะกู ต้องปิดไฟได้ด้วย ผีมันเอ๊ะจะกลับไปดูไฟป้ายไฟตอนเปิดอ๋อมันก็จะสว่างขึ้นอ่าอ่าอ๋อนี่ก็นี่ก็เปิดด้วย เดี๋ยวอยากดูอ่ะเดี๋ยว <laughs> ไอ้ติด นี่ไงแฮมเบอร์เกอร์ผีน้อย โอเค น่ารักไว้ผี ใครก็ตกใจผีกันเออไม่มีหรอก ไอ้ผีตัวนี้มันน่ารักจะตาย ใครก็ตกใจกันหรอกแน่ น่าคนดูเนาะ เออ ตอบตอบไปเนี่ย โอเคมาที่ห้องเก็บของเอาเนื้อเพิ่ม ประตูเบียดกูอีกแล้ว ประ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โว้โอ้โหเป็นขาเป็นแข้งเลย โอ้ โอ้ไม่ เออแต่เอาเนื้อแล้วกันเนาะ เอาเนี่ย นั่นนั่นคือวันสุดท้ายที่คุณได้หายตัวไป ที่คุณมีคนเห็นคุณอ่ะ ทำไมยังอยู่ตรงนี้เกมจบแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยมึงไล่กูเหรอ อ๋อ อ๋อจบก็จบเออจบก็จบเว้ย โอเค นะ อะไรไล่กูด้วย โอเคงั้นก็ <laughs> แม่งเลย ไม่ตั้งตัว โอเคงั้นเกมนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยก็ได้นะครับ ว่าชอบอยากดูอะไรแบบไหนกัน แล้วก็ยังไงก็ฝากร้าน Powerpay ด้วยนะครับ สปอนเซอร์ของผมร้านเติมเกมรับเติมเกมปลอดภัยแน่นอน ไม่มี refund เชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อ่าลิงก์อยู่ข้างล่างเลย รับเติมเกมพวก Genshin Impact Honkai Star Rail ก็ลองทักที่ร้านเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็ถ้าบอกว่ามาจากช่องด้วยก็จะขอบคุณมากเลยครับ โอเค งั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย